สามจุดนี้ฉีดแล้วเป๊ะปังมาก แต่คนอาจจะชอบแบบคิดไม่ถึง หนึ่ง คือขมับ เออ ขมับเนี่ยเป็นอะไรที่ฉีดแล้วแบบช่วยมากค่ะ ขมับที่โบหรือว่าตอบจนเกินไปจะส่งผลให้ใบหน้าโดยรวมอะดูกระด้างไม่ smooth ดูไม่ละมุน การฉีดขมับจะช่วยทำให้หน้าโดยรวมดูกลมกลืนแล้วก็ละมุนขึ้น มีฤทธิ์ในแง่ของการยกด้วย ยกบริเวณหางตาหรือว่ากรอบหน้าให้ได้รูปด้วย สอง ก็คือแน่นอนใต้ตา ใต้ตาโบเนี่ยชีวิตยังไงมันก็แย่มาก แล้วก็ปัจจุบันต้องบอกตรงๆว่ายังไม่มีตัวไหนอะสามารถทดแทนการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาได้เลยอะโดยส่วนตัวยังคิดว่าการฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาเป็นอะไรที่ได้รับผลลัพธ์ที่สวยแล้วก็ดีที่สุดเลย แล้วคนที่ฉีดใต้ตาไปทุกคนนะคะมักจะชอบบอกว่ารู้งี้ฉีดตั้งนานแล้วชีวิตเปลี่ยน จุดที่สามค่ะ คาง ถ้าเกิดว่าคางเราตัดคางเราสั้นนะคะ การฉีดฟิลเลอร์คางให้ในหน้ามีมิตินิดนึง ให้มันพุ่งให้สัดส่วนของใบหน้าค่ะ มันรับกัน อันเนี้ยช่วยเปลี่ยนความรู้สึกหรือว่า feeling ของหน้ามากๆเลย